สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในรายการทันเทรนลงทุนทอง กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ สั้นๆ และก็กระชับ ประจำวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันสุดท้ายของเดือนครับ ทองเตรียมพร้อมที่จะขึ้นต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งเนี่ยใกล้แตะ สามหมื่นสี่พัน แล้วนะครับ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของเงินบาทเข้ามาช่วยด้วย รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Gold Treasure Thai Flower ดอกราชพฤกษ์ ทองแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น สองพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาเริ่มต้นกันในส่วนของราคาทองคำในประเทศนะครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำรวมไปถึงนะครับ ราคาทองคำจากทางออสเซียนะครับ ในส่วนของราคาสมาคมนะครับ ช่วงบ่ายมานี้บ่ายสามโมงสี่สิบสี่นาทีเนี่ยสมาคมนะครับมีการประกาศออกมาถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดนะครับ เก้าสิบจุดห้า เนี่ยสมาคมรับซื้อคืนนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทครับ ขายออกนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท บวกเพิ่มมานะครับ สามร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ จากราคาปิดของเมื่อวานนี้ในส่วนของราคานะครับ เก้าสิบจุดห้า จากทางออสซิสเรานะครับ รับซื้อคืนนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทครับ ขายออกนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทพอดีเลยนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ ในส่วนของราคาทองคำสปอตนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันสี่สิบเอ็ด นะครับ กับ สองพันสี่สิบสอง ครับ ก็บวกมา สาม เหรียญนะครับ ข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ส่งผลต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงปิดบวกได้อยู่นะครับ ปิดบวกยาวนานติดต่อกันถึง สี่ วันแล้วโดยได้รับปัจจัยหนุนครับจากการลุ่งลงครับของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับอายุ สิบ ปี ที่ปรับตัวลงลงมานะครับแตะที่ระดับ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับในรอบ สอง เดือนที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับมีการดิ่งลงมานะครับหลุดจากระดับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจัยนะครับที่ฉุดให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับมีการลุ่งลงมาเมื่อคืนนี้ก็มาจากการคาดการณ์ครับที่ว่าทางเฟดเนี่ยจะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วหลังจากที่ทางเฟดเองนะครับได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมาถึง สิบเอ็ด ครั้งแล้วนะครับนับตั้งแต่เริ่มมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาในเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมาครับส่งผลให้ทางเฟดนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยโดยรวมเนี่ย ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำอยู่นะครับ แม้ว่าคืนที่ผ่านมานะครับจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของทางสหรัฐนะครับที่ตัวเลขเนี่ยออกมาขยายตัวดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็ตามแต่ก็ยังคงไม่ได้ส่งผลให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมามากนักนะครับปรับตัวย่อลงมาครับแล้วก็ขึ้นต่อทีนี้เราก็มาดูกันในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญกันบ้างครับคืนนี้นะครับฝั่งสหรัฐนะครับจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับตอนเวลา สองทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับเป็นตัวเลข พี ซี อี หรือดัชนีการใช้จ่ายบริโภคส่วนบุคคลนะครับตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้แหละครับหากมีการประกาศออกมานะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดหรือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้นะครับ ถัดมาครับเวลาเดียวกันเลยครับตอนสองทุ่มครึ่งเหมือนกันสำคัญไม่แพ้กันนะครับเป็นในส่วนของจำนวนผู้ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานนะครับหรือก็คือตัวเลขคนว่างงานโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าคนว่างงานจะออกมามากขึ้นนะครับจากครั้งก่อนอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รายครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน รายครับหากมีการประกาศออกมานะครับตัวเลขเนี่ยออกมาคนว่างงานออกมาเพิ่มขึ้นตามที่ตลาดคาดไว้นะครับหรือมากกว่าครั้งก่อนก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้เช่นกันครับ เท่ากับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้นะครับหากออกมาตามคาดเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ถ้าออกมาตามคาดนะครับต้องมาติดตามกันว่า จะเป็นไปตามที่ตลาดคาดไว้หรือไม่ครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนะครับปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่นะครับแตะที่ สองพันห้าสิบสอง เหรียญครับปรับตัวลงมาเนี่ยต่ำสุดจะอยู่ที่ สองพันสามสิบห้า เหรียญครับเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด สิบเจ็ด เหรียญนะครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานที่ผ่านมา ในส่วนของราคาทองคำแท่งครับจากทางออสซินะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยออสซิลิสรับซื้อคืนนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ สามหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาทครับส่วนฝั่งขายออกนะครับต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำวันนี้นะครับมีการเทขายออกมานะครับในส่วนของกองทุนครับขายออกมาเนี่ย สองจุดศูนย์สอง ตันล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าสาม ตันนะครับแม้ว่ากองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับจะมีการเทขายออกมานะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำตอนนี้นะครับหรือว่าแนวโน้มต่อราคาครับแต่มีการขายออกมาแบบนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำครับ ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับก็เริ่มทรงตัวนะครับมีจังหวะอ่อนค่าบ้างหลังจากที่กนง.นะครับมีมีมตินะครับคงอัตราดอกเบี้ยที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับปรับลด จี ดี พี นะครับลงเนี่ยก็มีการสะท้อนนะครับถึงมุมมองเชิงลบต่อเศรษฐกิจไทยเราในปีนี้และก็ปีหน้านะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ ทำให้เงินบาทนะครับอาจจะมีการปรับตัวอ่อนค่าได้ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับ สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ นะครับถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ครับกรอบแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ ครับส่วนกรอบแนวต้านเองก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ล่าสุดช่วงบ่ายมานี้นะครับเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมานะครับจากช่วงเช้าครับอยู่ที่ สามสิบห้า บาทพอดีเลยนะครับ เงินบาทอ่าเริ่มเริ่มมีการทยอยอ่อนค่านะครับตรงนี้แหละครับช่วยให้หนุนให้ราคาทองคำแท่งในบ้านเราเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับตอนนี้ใกล้จะแตะที่ สามหมื่นสี่พัน อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เงินบาทเริ่มทยอยอ่อนค่าก็เป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเรานะครับ ในฝั่งของดอลลาร์เองนะครับยังคงอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับและก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวทรงตัวเหมือนกันนะครับแกว่งตัวไปตามทิศทางในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับของทางสหรัฐเนี่ยอายุสิบปีครับ ตลาดนะครับตอนนี้รอลุ้นผลอยู่นะครับว่าระหว่างตัวเลขเงินเฟ้อนะครับอย่างตัวเลข พี ซี อี รวมไปถึงครับตัวเลขคนว่างงานนะครับแล้วก็ถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ ช่วงบ่ายมานี้นะครับในส่วนของดอลลาร์เองเนี่ยก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาจากช่วงเช้าเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุด แปดเจ็ด จุดนะครับ แต่ยังไงนะครับดอลลาร์เนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มนะครับในฝั่งที่ยังคงอ่อนค่าต่อนะครับก็ยังคงหนุนให้ราคาทองคำโลกเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับในลักษณะนี้ ในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคนะครับจากในกราฟครับ time frame รายสี่ชั่วโมงราคาทองคำยังคงทรงตัวได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวยังมีแรงซื้อนะครับหนุนให้มีการปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่โดยเมื่อวานนี้นะครับก็ขึ้นมาทดสอบโซนแนวต้านนะครับ สองพันห้าสิบ เหรียญแต่ราคาก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ทำให้ราคาเนี่ยมีการซึมลงมาครับตอนนี้ราคานะครับได้เคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลงครับทรงตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับพักตัวอยู่โซนด้านบนนั่นหมายความว่าราคาตอนนี้กำลังรอเลือกทางครับสามารถนะครับที่จะลงได้ลึกเลยนะครับในกรณีที่หลุดกรอบด้านล่างลงมาครับ หลุดกรอบด้านล่างลงมานะครับก็อาจจะลงมาได้ลึกนะครับ ส่วนกรณีนะครับที่ดีดตัวขึ้นไปด้านบนได้นะครับก็จะไปได้ไกลเช่นอ่าไปได้ไกลเช่นกันนะครับ โดยจุดสังเกตนะครับหากราคาเนี่ยยืนอยู่เหนือ สองพันสี่สิบ เหรียญนี้ได้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับที่จะไปต่อนะครับ สองพันห้าสิบ เหรียญ สองพันหกสิบ เหรียญเนื่องจากว่าแนวโน้มหลักตอนนี้ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับ แต่ถ้าราคานะครับไม่สามารถทำจุดสูงสุดเหนือเหนือมากกว่า สองพันห้าสิบ เหรียญ สองพันห้าสิบห้า เหรียญบริเวณนี้ได้สอง สองบริเวณนี้ได้นะครับเนี่ย สองพันห้าสิบ เหรียญ สองพันห้าสิบห้า เหรียญนะครับ ก็จะเจอแรงขายในย่อกลับลงมานะครับแม้ว่าจะมีสัญญาณการชะลอตัวลงของแรงซื้อบ้างนะครับแต่ราคายังคงมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อและก็ทำจุดสูงสุดใหม่ได้นั่นเองครับ เรามาดูกันในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ กันต่อนะครับได้เคลื่อนตัวอยู่ที่เส้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังคงอยู่ในโซน overbought นะครับโซนนี้เป็นโซนที่มีแรงซื้อนะครับมากเกินไปก็จะบ่งบอกถึงราคามีโอกาสครับที่จะย่อตัวลงมาย่อมากย่อน้อยนะครับก็น่าจะมีการย่อลงมาก่อนนะครับแต่ถ้ารักษาแรงซื้อไว้ได้นะครับขาขึ้นยังคงดูดีอยู่นั่นเองแต่ในระยะสั้นนะครับก็อาจจะมีการพักตัวลงมาได้นะครับแถวๆสัก สองพันสามสิบเจ็ด เหรียญ สองพันยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งหากการย่อตัวลงมาแล้วนะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า สองพันสามสิบห้า อ่า สองพันสามสิบเจ็ด สองพันสามสิบห้า เหรียญนี้นะครับยังคงเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อครับ ซึ่งก็คาดว่ามุมมองของวันนี้นะครับราคาเนี่ยน่าจะมีการปรับย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับย่อตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็จะสามารถดีดตัวกลับขึ้นไปได้นั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับ ยังคงมองว่าการเก็งกำไรในในทิศทางขาขึ้นฝั่งซื้อยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีว่างอยู่นะครับแล้วกำลังหาจังหวะในการเข้าซื้อนะครับแนะนำว่ารอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อหรือจะตั้งรอราคาไว้ตามแนวรับที่ให้ก็ทำได้นะครับอย่าเพิ่งไปไล่ซื้อราคาแถวๆนี้นะครับเพราะเป็นโซนที่คนเขาขายของกันครับต้องใช้ความระมัดระวังให้มากๆครับหากราคาเนี่ยยังขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ไม่ได้นะครับ และทำไฮที่ไปต่อเนี่ยอ่าและทำไฮที่ค่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับ อาจจะ ราคาอาจจะมีการปรับย่อตัวลงมาได้นะครับยังไม่คงไม่ต้องรีบย่อซื้อวันนี้นะครับก็มองไว้สองจุดนะครับที่แนวรับ สองพันสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับกับอีกแนวรับหนึ่งเนี่ยก็คือ สองพันยี่สิบห้า เหรียญหลุดต่ำกว่า สองพันยี่สิบห้า เหรียญลงไปนะครับแนะนำว่าให้รอดูไปก่อนนะครับเพราะราคาเนี่ยระยะสั้นอาจจะเข้าสู่การพักตัวได้โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่แถวๆประมาณสัก สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับโดยผมคิดจากค่าเงินบาท สามสิบห้า บาทนะครับตอนนี้ที่เงินบาทเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่ามา เป้าหมายทำกำไรนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสำหรับพี่ๆท่านนะครับที่มีสถานะซื้อไว้จริงๆแนวต้านเนี่ยมองว่ายังไงก็คงอาจจะสามารถทะลุขึ้นไปได้แหละครับแต่ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีซื้อไว้นะครับหลายๆไม้เนี่ยอาจจะแบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับแล้วรอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาแล้วค่อยเข้าซื้อกลับอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้อยู่นะครับก็อาจจะถือรอไปเลยนะครับ แถวๆสัก สองพันห้าสิบ สองพันหกสิบ อันนี้ยังคงพอถือรอได้อยู่นะครับเพราะแนวโน้มหลักก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ยังคงแข็งแรงอยู่เป้าหมายทำอะไรนะครับถ้าพี่ท่านไหนนะครับที่มีซื้อไว้หลายไม้เนี่ยอาจจะแบ่งปิดบางส่วนแถวๆโซนนี้นะครับ สองพันห้าสิบสอง เหรียญ สองพันหกสิบ เหรียญนะครับสองโซนนี้โดยราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่แถวๆประมาณสัก สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถึง สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็อาจจะแบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับแบ่งปิดไม้ที่มีราคาสูงๆเนี่ย แบ่งปิดไปก่อนก็ยังคงพอทำได้อยู่นะครับแล้วไม้ที่ซื้อมาต่ำๆเนี่ยก็ถือรอไปได้เลยครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีซื้อไว้นะครับทุนอาจจะแถวๆ สามหมื่นสามพันห้าร้อย หรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับตรงนี้นะครับถือรอไว้ได้เลยครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการจะถือทองอ่าเล่นทองคำแท่งระยะสั้นนะครับก็สามารถซื้อขายทำกำไรในกรอบแถวๆสัก สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับถึง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับเล่นรอบได้อยู่นะครับกำไรร้อยร้อยอ่าหนึ่งร้อย สองร้อยเนี้ยทำได้อยู่ครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะยาวนะครับโอ้โหช่วงนี้เลยนะครับแนะนำว่ารอดูไปก่อนได้เลยนะครับ ต้องรอให้ราคาเนี่ยลงมาต่ำกว่า สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับแล้วค่อยไปทยอยเก็บสะสมนะครับ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีซื้อไว้นะครับแถวๆสูงๆเนี่ย สามหมื่นสี่พัน นะครับคืนนี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับซึ่งก็คาดว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาเป็นบวกต่อราคาทองคำบวกกับตอนนี้นะครับเงินบาทเนี่ยเริ่มมีการอ่อนค่าแล้วครับก็อาจจะช่วยหนุนให้ราคานะครับถึง สามหมื่นสี่พัน ได้ไม่ยากเช่นกันนะครับ ถ้าไงนะครับวันนี้ ผมก็ต้อง ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมครับ สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่ารอซื้อที่ราคาไหนอยู่หรือว่ารอขายที่ราคาไหนอยู่นะครับ ติดราคาไหนอยู่สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าไงนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ โชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับ ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะคืนนี้มีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับ ราคาอาจจะเหวี่ยงได้ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ